ศุกร์ โลก อังคารพฤหัสเสาร์ยูเรนัสเนปจูนเอาใหม่ ดวงอาทิตย์อยู่ด้านไหน อยู่ด้านซ้ายสมมุตินะ นักเรียนทำไมครูแชมป์ถึงเอาขึ้นมา4 ต่อ 4ฟังให้ดี ฟังให้ดี ข้างห้องได้และใช้มือสองข้างนี้เป็นประโยชน์อันดับแรกคือมือซ้ายของเธอคือดาวเคราะห์หิน พุธ ศุกร์ โลก
เรียนกับครูแชมป์ครับ รู้สึกสนุกมากได้ความรู้อยากเรียนอีก แล้วก็อยากให้เพื่อนมาเรียนเยอะๆครับ ขอบคุณครับ
ครับ มาเรียนที่วิทย์ครูแชมป์นี่ดีมากเลยมีหนังสือไปทบทวนด้วย แล้วก็ติดตามช่องครูแชมป์ด้วยครับนะครับ
ครับวันนี้ผมมาเรียนที่บ้านครูแชมป์เป็นวันสุดท้ายวันนี้ผมได้ของรางวัลมาด้วยเพราะว่า ตั้งใจเรียนและครูแชมป์ก็สอนดีทำให้ผมเข้าใจง่าย
สวัสดีครับ ผมรู้สึกสนุกแล้วก็รู้สึกดีมากๆเลย รู้สึกดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อโจ้ครับ วันนี้ผมมาเรียนวิทย์วาซาบิกับครูแชมป์ครับ รู้สึกสนุกมากแต่บางครั้งก็โดนด่าเพราะกวนครูครับ ปีหน้าผมก็จะจองอีกทุกๆปีเลยครับจนกว่าจะจบม.6 บ๊ายบายสวัสดีครับ
ส่งมาเรียนครูแชมป์ครับครับ
ที่ส่งน้องมาเรียนนะคะค่ะกับครูแชมป์
เพราะว่ามั่นใจในคุณครูแชมป์นะครับเพราะว่าเคยอ่านตำราสมัยที่เขาเรียนป.4 ป.5 นะครับก็มีตำราเล่มสีเหลืองนะครับก็อ่านก็ดูแล้วคุณครูเขียน จากความรู้ประสบการณ์นะแล้วก็ดูแล้วเนื้อหามันครอบคลุมไปจนถึงตั้งแต่ป.4 ถึงป.6 นะครับ ก็เลยมีความสนใจ พอดี ยายก็เปิด ไปดูที่เฟซของคุณครูว่ามีการเปิดเรียน ก็เลยพาให้หลานมาเรียนที่นี่ครับ
ค่ะ แล้วผลตอบรับจากหลานนี่มีเป็นยังไงมั่งคะ
ก็จะได้หลานก็บอกว่ามีความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นจากที่เรียนภาคปกติครับ
ค่ะ
ก็อยากจะเรียนอีกครับแต่พอดี
ขอบ
คุณครูก็คงยังไม่มีโครงการที่จะสอนอีกใช่ไหมครับ
อ๋อค่ะ
แต่เพราะถ้ามีก็จะให้มาเรียน
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ค่ะ
อะไร
ที่ส่งน้องมาเรียนนี่ชอบแนวการสอนของครูแชมป์ยังไงอะคะ
คือแนวการสอนก็ สนุกอะค่ะเท่าที่ถามจากน้องนะคะ
ค่ะ
คือก็บอกว่าเรียนสนุกแล้วก็ได้แนวการ คิด หรือว่าแนวเขาเรียกอะไรการสรุป เนื้อหาบทเรียนเข้าใจง่ายขึ้น
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ความรู้สึกประทับใจครูแชมป์ตั้งแต่ได้ดูวิดีโอ YouTube ของครูแชมป์ตอนหนึ่งซึ่งจำได้ว่าครูแชมป์เข้าไปในรูปของ
อา
หน้ากากแล้วก็เด็กๆเฮมากเลยแล้วได้ดู YouTube ตรงนั้นนะคะก็เลยรู้สึกติดตามว่าอยากให้ครูแชมป์สอนวิทย์น้องคุณแล้วเผอิญนะ รู้จักเพื่อนครูแชมป์ด้วย นะคะแล้วก็ถามว่าครูแชมป์เป็นยังไงอะไรเงี้ยเพื่อน ชื่อวิลาวันอยู่ด้วยกันแล้วก็บอกว่าครูแชมป์เป็นครูที่สอนดีเยี่ยมเลยก็เลยติดต่อครูแชมป์นานมากค่ะกว่าครูแชมป์จะรับน้องคุณเป็นลูกศิษย์เพราะว่าครูแชมป์ไม่ค่อยมีเวลา แล้วพอได้ น้องแล้วก็อีกอย่างหนึ่งน้องคุณน่ะอยากเรียนจุฬาภรณ์แล้วเข้าไป search ดูว่าจุฬาภรณ์นะ ก็คือเน้นคณิตกับวิทย์นะคะ ก็เลยตรงเนี้ยคือมีความรู้สึกว่าพอได้เรียนกับครูแชมป์แล้วน้องคุณดีขึ้นมากเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์แล้วยิ่งมาเห็นผลงานครูแชมป์ว่าเอ๊ะ อันนี้พูดตรงๆนะคะว่าเรียน5 วันนะทำไมเก็บตั้ง1,500มีความรู้สึกว่า ไปนิดนึงแต่พอได้เห็นเรื่องเกี่ยวกับไอ้หนังสือ แล้วก็ไอ้เอกสารที่ครูแชมป์ให้มาบอกโอ้มันคุ้มค่านะคะ1,500แล้วครูแชมป์ก็สามารถทำให้น้องคุณนะเรียนรู้ได้รวดเร็วแล้วก็น้องคุณมีความเข้าใจ อะไรที่น้องคุณไม่ทราบน้องคุณก็จะคลิกดูใน Google บ้างอะไรแบบนี้ค่ะก็คือ รู้สึกว่าประสบผลสำเร็จกับการเรียนครั้งนี้เป็นอย่างยิ่งค่ะประทับใจครูแชมป์ ในส่วนตัวอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
สามารถกดติดตามความรู้ใหม่ๆได้ที่ www.sil2thai.org ครูแชมป์ .com และ Facebook ศิษย์ครูแชมป์ครับ
และอย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องศิษย์ครูแชมป์ด้วยนะคะ